สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาอธิบายในเรื่องของโรคเส้นเลือดอุดตันนะคะเส้นเลือดในสมองตีบนะคะใครก็ตามที่กำลังประสบปัญหาหรือมีภาวะของโรคเหล่านี้อยู่นะคะวันนี้ยุ้ยจะมาอธิบายอาการแบบคร่าวๆนะคะแล้วก็มาดูวิธีการรักษาหรือว่าปฏิบัติตัวยังไงได้บ้างที่จะดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโรคนี้นะคะสำหรับมุมมองของยุ้ยเองเนี่ยถ้าคนไหนนะคะที่มีปัญหาเรื่องของเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ยภายในตัวของเขาเนี่ยภายในเส้นเลือดของเขาเนี่ยมันมีพวกของเสียสะสมอยู่นะคะของเสียในที่นี้นะคะอย่างเช่นพวกไขมันนะคะพวกพังผืดนะคะพวกน้ำตาลในเลือดสูงเกินไปอย่างเงี้ยแล้วทำให้เส้นเลือดของเราอ่ะมีการตีบมันเลยทำให้น้ำเลือดน้ำเหลืองต่างๆเนี่ยส่งไปยังเซลล์หรือปลายประสาทเนี่ยไม่ถึงนะคะระหว่างทางที่เขาส่งไปเนี่ยต้องใช้แรงนะคะในการบีบหรือว่าอัดเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงนะคะ มันก็เลยมีผลทำให้เส้นเลือดเนี่ยเกิดการขยายตัวหรือโป่งพองขึ้นแต่ว่ามันมีของเสียหรือว่าอะไรขวางอยู่ในเส้นเลือดเนี่ย ถ้าเกิดสภาวะแบบเนี้ย หมายความว่าเลือดของเขาอ่ะมันมีพวกไขมันพวกน้ำเหลืองเสียพวกอะไรต่างๆตะกอนหินปูนต่างๆเนี่ยสะสมอยู่ในหลอดเลือดนะคะมันก็เลยทำให้ช่องของเส้นเลือดเนี่ยมันตีบลงนะคะส่งไปยังปลายประสาทไม่ได้นะคะพอส่งไปยังปลายประสาทไม่ได้นะคะก็จะเกิดอาการต่างๆเกิดขึ้นนะคะอย่างเช่นว่าเนื้อเยื่อตรงบริเวณที่ เซลล์ที่มันไม่ได้รับอากาศหรือออกซิเจนจากภายในตัวส่งไปถึงเนี่ยทำให้เนื้อบริเวณนั้นตายนะคะอย่างเช่นถ้ามันส่งไปยังสมองเนี่ยก็ทำให้สมองส่วนนั้นเนี่ยฝ่อหรือว่าเป็นเนื้อที่ตายหรือกลายเป็นก้อนเนื้องอกที่เป็นก้อนของเสียเกิดขึ้นนะคะหรือบางคนเนี่ยถ้าไม่ได้ถึงขั้นที่แบบว่าเป็นเนื้อเยื่อที่เสียเนี่ยก็จะมีอาการชานะคะชาตามปลายมือปลายเท้านะคะชาตามบริเวณไหล่นะคะตามตัวอย่างเงี้ยหรือชาบริเวณใบหน้านะคะหรือบางคนเนี่ยถ้าอาการแสดงออกนะคะถ้าเป็นในส่วนของส่วนบนลักษณะที่เราดูง่ายๆนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเส้นเลือดตีบตันหรือว่าเซลล์ภายในร่างกายเนี่ยมันส่งไปไม่ถึงยังปลายประสาทอย่างเงี้ยถ้าทั่วไปดูทางกายภาพนะคะดูง่ายๆนะคะหนึ่ง คนไข้คนนั้นนะคะจะพูดไม่ชัดนะคะสองปากจะเบี้ยวนะคะสามหลงหลงลืมลืมนะคะพูดอะไรแบบติดอ่างแล้วคิดอะไรไม่ค่อยออกแบบคิดไม่ค่อยทันอย่างเงี้ยจะมีอาการแบบอาจจะปวดหัวบ่อยนะคะหรือเป็นโรคอัลไซเมอร์เนี่ยอัลไซเมอร์ก็คือพวกความจำต่างๆเนี่ยมัน ถูกลบไปอย่างเงี้ยนะคะมีอาการทรงตัวไม่ค่อยดีนะคะเวลาเดินเนี่ยคุณสังเกตนะคะคนที่แบบมีปัญหาเรื่องเส้นเลือดตีบเนี่ยก้าวเล็กๆหรือว่าก้าวสั้นๆไหมคะพวกนั้นเนี่ยคือมีปัญหาของเรื่องสมองสั่งการลงมาไม่ได้นะคะเพราะสมองเนี่ยอาจจะฝ่อหรือสมองอ่ะอาจจะดูถูกทำลายหรือมีเนื้อเยื่อที่มันเสียอยู่สะสมอยู่นะคะก็จะทรงตัวไม่ดีนะคะบางคนเนี่ยก็จะมีอาการแบบ น้ำลายไหลหรือชักออกมาเนี่ยคนไหนนะคะที่มีอาการลักษณะแบบเนี้ยนะคะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะเป็นสัญญาณเตือนอยู่แล้วว่า สมองเนี่ยหรือเส้นเลือดเนี่ยกำลังมีปัญหานะคะ ต่อไปเนี่ยถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้แล้วไม่มีการถ่ายของเสียไม่มีการขับสารพิษแล้วปุ๊บเนี่ย มันจะเริ่มตันนะคะตันเนี่ยเส้นเลือดมันจะเริ่มตันละแล้วก็จะเริ่มตีบนะคะพอตีบแล้วเส้นเลือดหรือแรงดันเนี่ยมันจะอัดเข้ามานะคะทำให้เลือดมีการ โป่งพองเส้นเลือดมีการฉีกขาดโป่งพองเกิดขึ้นคุณเคยได้ยินไหมว่าเส้นเลือดในสมองแตกแบบเนี้ยคือหมายถึงว่าเส้นเลือดมันตีบไปหมดแล้วเส้นเลือดมันมีแต่ของเสียตันไปหมดแล้วนะคะแต่คนนั้นน่ะเขาพยายามไงภายในร่างกายพยายามแบบผลักเลือดไปไงแต่เส้นเลือดมันตีบอยู่เนี่ยเส้นเลือดมันก็เลยฉีกขาดแล้วเกิดอาการเส้นเลือดในสมองแตกขึ้นมานะคะแบบนี้เป็นต้นนะคะพอเกิดอาการเส้นเลือดในสมองแตกแล้วเนี่ยสมองเริ่มมีปัญหาแล้ว จุดที่สั่งการทั่วร่างกายนะคะก็คือส่วนของสมองพอสมองมีปัญหานะคะ ต่อไปเนี่ยมันจะสั่งการไม่ได้ ระบบสมองของเราเนี่ยมันเป็นศูนย์รวมของการสั่งงานต่างๆผ่านไขสันหลังลงไปถ้าสมองคุณเริ่มตายสมองคุณเริ่มเสื่อมแล้วปุ๊บเส้นเลือดคุณในสมองคุณเริ่มแตกเนี่ย คุณเคยเห็นไหมแบบว่าพอเส้นเลือดในสมองแตกเดินไม่ได้นะคะ เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ไปอย่างเงี้ยบางคนนี่คือแบบชาครึ่งตัวเป็นอัมพาตครึ่งซีกอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยแล้วถามว่าในมุมมองของยุ้ยเองเนี่ย โรคไหนที่เสี่ยงต่อการมีปัญหาเรื่องของเส้นเลือดตีบนะคะ โรคที่เสี่ยงต่อการเป็นเส้นเลือดตีบนะคะหนึ่งเช่นเบาหวานนะคะเบาหวานคือพวกที่แบบมีน้ำตาลในเส้นเลือดสูงนะคะมีน้ำตาลในตัวสูงนะคะแล้วมันทำให้ภายในระบบร่างกายเนี่ยเกิดอาการแบบเลือดหนืดสองโรคความดันนะคะหรือคนที่แบบมีไขมันในเส้นเลือดสูงเนี่ยมันก็จะไป สะสมอยู่ในเส้นเลือดของเราเนี่ยก็มีผลเช่นกันอ้วนนะคะนอนน้อยมีความเครียดจัดสูบบุหรี่จัดนะคะ ติดยาเสพติดนะคะ กินยาคุมเยอะอย่างเงี้ยกินยาสะสมเยอะเนี่ยเพราะมันเกิดการสะสมของเสียพวกตะกอนยาหินปูนต่างๆน้ำเลือดเสียต่างๆพอมันเกิดการสะสมแล้วทำให้เลือดเราหนืดเลือดเราข้นนะคะก็เลยส่งผลให้เลือดมันไปเลี้ยงยังปลายประสาทไม่ได้นะคะโดยเฉพาะถ้ามันเกิดขึ้นในอวัยวะส่วนบนของเราตั้งแต่คอขึ้นไปเนี่ยเป็นเนื้องอกในสมองอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะคะแล้วก็มีความเสี่ยงสูงนะคะมาดูวิธีการรักษานะคะในมุมมองของแพทย์แผนไทยแล้วก็แผนปัจจุบันถ้าในวิธีของแผนปัจจุบันเนี่ย ง่ายๆนะคะใช้วิธีการทานยานะคะก็เขาจะใช้แบบยาละลายลิ่มเลือดนะคะอย่างเช่นพวกวิตามินรวมต่างๆเนี่ยมันไปเพิ่มความร้อนมันไปถ่างเส้นเลือดนะคะ แต่ในระยะยาวถ้าคุณกินยาพวกนี้เยอะนะคะมันจะเกิดการสะสมของพิษของตะกอนยาพวกหินปูนต่างๆจากยาเคมีต่างๆเข้าไปเกาะตามกระดูกเข้าไปเกาะตามเส้นเลือดนะคะ แล้วมีผลทำให้เส้นเลือดคุณตีบตันพอเส้นเลือดคุณตีบตันแล้วโรคที่ตามมาอีกตัวหนึ่งก็คือโรคหัวใจนะคะพอเป็นโรคหัวใจแล้วปุ๊บเนี่ย บางคนเนี่ยเส้นเลือดที่ส่งไปยังหัวใจตีบตันเนี่ยเพราะว่ามันมีของเสียพวกนี้สะสมอยู่นะคะ ก็ต้องใช้วิธีการผ่าตัดต่อไปนะคะมันไม่จบเพราะใช้วิธีการผ่าตัดคือการใช้การถ่างบอลลูนนะคะคือใช้ลวดเข้าไปนะคะไปถ่างไปถ่างเส้นเลือดของคุณอะ ให้เลือดมันไหลเวียนดีถ้าในมุมมองของยุ้ยถามว่ามันจบไหมไม่จบนะคะไม่จบแค่ไปถ่าง บอลลูนแค่ไปถ่างเส้นเลือดแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งนะคะคุณกินอาหารเข้าไปกินของทอดของมันของหวานกินยาเยอะเข้าไป มันก็เกิดการสะสมของพิษใหม่ขึ้นกระกอนยาต่างๆมันก็ไปเกาะตามเส้นเลือดหรือไปเกาะในตัวเหล็กที่เข้าไปถ่างของคุณเนี่ยมันก็เต็มใหม่ได้เหมือนเดิมคุณก็ผ่าตัดคือไม่จบนะคะผ่าตัดผ่าแล้วผ่าอีกอย่างเงี้ยจนน้ำเหลืองคุณเสียเลือดคุณเป็นพิษแล้วไม่ได้ถ่ายออกเลยเงี้ยโรคต่อไปที่ตามมาของคุณคือโรคมะเร็งแค่นั้นเองมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะคือเลือดเป็นพิษในตัวของคุณเนี่ยมันสะสมด้วยพิษแล้วคุณไม่ถ่ายออกตามธรรมชาติถ้าเราจะแก้ปัญหา ยุ้ยไม่ได้ดิสเครดิตของแพทย์แผนปัจจุบันนะคะแต่ว่าชี้ให้คุณเห็นเฉยๆว่าการรักษาของเขาเขาเรียนมากันแบบนี้คือเขาเก่งนะคะเก่งในแบบแผนการแบบรักษาแบบฉุกเฉินเก่งทางสายเคมีสายวิทยาศาสตร์แผนการผ่าตัดการฆ่าเชื้อกันอะไรอย่างเงี้ยเขาเก่ง แต่ถ้าพูดถึงในระยะยาว ระยะยาวการแก้ปัญหาจบแล้วเนี่ย มันค่อนข้างที่จะไม่จบถ้าเราไม่ได้แก้ที่พฤติกรรมการใช้ชีวิตเราไม่ได้แก้ที่การถ่ายพิษหรือถ่ายของเสียเนี่ยมันเกิดสะสมขึ้นมาใหม่จากการทานอาหารแพทย์แผนไทยคือแพทย์ที่มาปรับเรื่องวิถีชีวิตให้คุณนะคะแล้วปรับวิธีการกินของคุณปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคุณ จะเน้นเรื่องของการรักษาโรคเรื้อรังแบบ step by step แบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะมันไม่ใช่แบบการรักษาแบบแผนผ่าตัดแบบฉุกเฉินแบบนั้นนะคะฉะนั้นแล้วที่มาอธิบายให้คุณฟังเนี่ยคือแล้วแต่นะคะว่าให้คุณเลือกใช้ตามความเหมาะสมของคุณตามจริตตามความคิดของคุณนะคะว่าคุณจะใช้แบบไหนแต่วันนี้เนี่ยที่ยุ้ยมาแนะนำให้คุณก็คือว่า ยุ้ยเห็นว่า หลายๆคนเนี่ย เข้าใจที่ยุ้ยสื่อออกไปนะเข้าใจที่ยุ้ยพูดออกไป แต่มันไม่มีทางเลือกนะคะมันไม่มีทางเลือกคุณหลงทางคุณหลงกับการใช้ ยาเคมีใช้การรักษาที่มันไม่ตรงจุดมานานแล้วเนี่ยแล้วมันไม่เจอแบบสมุนไพรหรือว่ายาอีกทางเลือกหนึ่งอีกสายหนึ่ง แบบที่ยุ้ยเจอนะคะ ยุยุเข้าใจนะคะว่าการรักษาโรคแบบให้ตรงจุดเนี่ยเข้าใจ concept มันทุกอย่างก็คือการถ่ายพิษทั้งตัวหัวจดเท้า แต่ยุพยายามหาสูตรยาแบบนี้แล้วนะคะ พลิกแผ่นดินหาแล้วไม่เจอนะคะไม่เจอสูตรนี้แม้แต่ภายในประเทศไทยไม่มีภายในต่างประเทศไม่มีที่เป็นสูตรถ่ายพิษทั้งระบบร่างกายหัวจดเท้ายุ้ยเข้าใจ concept ว่าการแก้ปัญหาของโรคคือแบบนี้นะคะแต่มันไม่มียาที่ไหนนะคะจนวันหนึ่งอ่ะยุ้ยป่วยเองนะคะยุ้ยป่วยเองจนต้องไปเรียนไงไปเรียนเพื่อที่จะเพื่อจุดประสงค์อย่างเดียวคือไปเอาสูตรยาไปเรียนเพื่อเอาสูตรยาไปเจาะสูตรยาเพื่อจะเอายาตัวเนี้ยมารักษาตัวเองมาถ่ายพิษตัวเองนะคะ สูตรภู่หลานมันไม่ได้ถ่ายพิษที่แบบลำไส้แบบคนที่เขาขายกันดีท็อกแบบนั้นนะคะไม่ใช่แต่มันเป็นสูตรถ่ายพิษทะลวงทั้งเส้นเลือดของคุณ ทะลวงทั้งเส้นเลือดฝอยทั้งเส้นเลือดของคุณที่มันอยู่ในร่างกายของคุณที่มันมีของเสียหมักหมมสะสมติดอยู่ให้มันทะลวงออกถ่ายพิษออกออกจนหมดออกทุกวันออกทุกวัน ยิ่งคุณกินพิษคุณยิ่งถ่ายออกณปัจจุบันนี้ยุ้ยกินประมาณสามปีแล้วนะคะขายภู่หลานมาเนี่ย เลยเข้าใจว่าการรักษาโรคที่แท้จริงการรักษาต้นตอของการเกิดโรคทุกอย่างในตัวของคุณเนี่ยคือการถ่ายพิษนะคะแต่เราไม่มีสูตรยาแค่นั้นนะคะพอยุ้ยไปไปเรียนปุ๊บเนี่ยยุ้ยได้สูตรมานะคะสูตรเขาไม่ได้มีบอกในหนังสือแต่ยุ้ยต้องเอาสูตรนั้นอะคือการเจาะสูตรในหนังสือยาแพทย์แผนไทยเนี่ยแล้วมาหัดทำเองเอามาวิเคราะห์เองผสมเองเทสเองทดสอบเองเนี่ยใช้เวลาประมาณสองปีนะคะแล้วเทสลูกค้าอีกหนึ่งปีเต็มจนได้รีวิวจนได้เคสของตัวเองจนมั่นใจว่าสินค้าตัวนี้แม่งแบบ สามารถช่วยคนได้เยอะจนมั่นใจจนแน่ใจว่าสินค้าตัวเนี้ยมันดีดีมากๆดีสำหรับเราดีสำหรับครอบครัวหรือคนรอบข้างของเราแล้วแล้วเราก็เริ่มเอามาขายออนไลน์นะคะยุ้ยเริ่มขายภู่หลานนะคะวันที่หนึ่งเมษายนสองศูนย์หนึ่งเจ็ดนะคะสองปีที่แล้วตอนนี้ขึ้นปีที่สามแล้วเนี่ยลูกค้าของยุ้ยที่ทานเนี่ยมันสามารถกินได้เรื่อยๆกินต่อเนื่องทุกวันที่คุณทานเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องกินทุกวันก็ได้นะวันในที่แบบคุณหายดีแล้วเนี่ยคุณก็กินประทังไปกินแบบอาทิตย์หนึ่งวันสองวันเพื่อให้มันพิษถ่ายออกถ้าถามว่าหายแล้วคุณกินได้ไหมณทุกวันนี้ยุ้ยไม่ได้เป็นอะไรเลยร่างกายชีวิตปกติดีไมเกรนไม่เป็นนะคะเป็นภูมิแพ้เมื่อก่อนเป็นไซนัสเป็นไหมเป็นตอนนี้หายแล้วนานๆทีนึงถ้าเจออากาศเย็นเป็นไหมก็เป็น มันทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นไม่ต้องปวดหัวไมเกรนทุกวันไม่ต้องปวดประจำเดือนทุกวันอย่างเงี้ยไม่ต้องปวดแบบ ตามเนื้อตามตัวทุกวันเนี่ยไม่ต้องแบบตื่นเช้ามาไม่ต้องไอต้องจามแค่นี้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นเมื่อก่อนเป็นสิวเยอะไหมเป็นเยอะมากเป็นเต็มหน้าเลยนะคะแล้วผิวไม่เคยดีเลยแล้วเพิ่งมาถ่ายพิษถ่ายพิษเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองนะคะตอนนี้ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะยุ้ยอยากจะแบบให้มันดีกว่านี้คือเอ่อที่คาดหวังคือไม่อยากให้มีรูขุมขนเลยเงี้ยแต่มันเป็นไปไม่ได้นะคะก็เลยแบบเออต้องกินกินไปเรื่อยๆนะคะ ฉะนั้นแล้วคนที่เห็นว่าภู่หลานเนี่ยมันจำเป็นนะคะยุ้ยบอกเลยนะคะว่าไม่มีใครทำสูตรแบบนี้ในไทยนะคะแม้แต่ในโลกนี้ยังไม่มีนะคะเป็นเจ้าแรกเป็นเจ้าเดียวในไทยและในโลกที่ทำสูตรยาถ่ายพิษทั้งระบบหัวจดเท้าเนี่ยได้สำเร็จนะคะแต่เราไม่ได้โฆษณาหรือว่าไม่ได้บอกใคร คนที่เข้าถึงยุ้ยเข้าถึงภู่หลานหรือติดตามเพจเท่านั้นนะคะที่จะได้กินภู่หลานยุ้ยบอกเสมอว่า ภู่หลานไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนนะคะมันเหมาะสำหรับคนที่คู่ควรเท่านั้นคนที่ศีลเสมอกันนะคะบุญถึงกันเท่านั้นที่มาเจอกันแล้วได้ช่วยกันแค่นั้นนะคะบางคนแบบว่าเออกลัวโดนหลอกหรือเปล่ากลัวแบบโอนเงินแล้วไม่ได้สินค้าถ้าคิดแบบนี้ไม่ต้องซื้อไม่ต้องโอนแล้วไม่ต้องสั่งยุ้ยเป็นคนแบบแฟร์ๆอยู่แล้วถ้าคนที่ไม่มั่นใจตัวยุ้ยเองไม่ศรัทธาไม่เชื่อถือครูบาอาจารย์ของยุ้ยยุ้ยก็จะไม่ขายให้นะคะคนที่แบบว่า ศีลไม่เสมอกันเขาเรียกว่าเวลาสื่อสารอะไรอ่ะปัญญามันไม่เท่ากันอ่ะเกรดแบบของสติปัญญามันคนละเบอร์กันเนี่ยมันจูนกันไม่ติดนะคะถ้าคนจูนกันติดเนี่ยฟังแล้วมันต้องเข้าใจว่าสินค้านี่มันเป็นแบบนี้มันช่วยคุณแบบนี้เนี่ยแบบนี้คุยกันได้ง่ายๆแฟร์ๆแล้วคุณให้คุณตัดสินใจเอาเองว่าคุณจะกินหรือไม่กินมันอยู่แล้วแต่ของคุณนะคะยุ้ยไม่สามารถไปบิ้วให้คุณกินได้ยุ้ยเป็นคนที่แบบว่าไม่เคยขายของง้อใครแล้วแล้วไม่ตื้อลูกค้าด้วยนะคะคนที่เข้าหายุ้ยคือคุณต้องไปฟังและศึกษาเอง แล้วตัดสินใจเอาเองพอใจที่จะกินอ่ะค่อยสั่งยุ้ยอย่างนี้นะคะแล้วคุณต้องเข้าใจสไตล์ของยุ้ยนะยุ้ยเป็นคนแบบนี้นะคะอาจจะแบบตรงๆนิดนึงแล้วแบบแบบขายของแบบบ้าพลังแบบนี้อยู่แล้วนะคะไม่สนใจนะคะยุ้ยไม่มีเวลาไปด่าใครหรือว่าบางทีอ่ะยุ้ยออกคลิปไปอย่างเงี้ยใช้พูดเป็นน้ำเสียงแบบนี้มันเป็นสไตล์ของเราอ่ะคุณจะไม่ชอบจะให้แบบเราอ่อนหวานสวัสดีค่ะคุณอ่อนมาซื้อของเรานะคะแบบนั้นไม่ได้มันเป็นสไตล์ของเราสไตล์ของเราแบบนี้บุคลิกเราเป็นแบบนี้คุณต้องเข้าใจนะคะคนเรามันไม่เหมือนกัน มันจะให้คนทุกคนมารักเราหรือว่ามาชอบเราแบบเนี้ยมันไม่ได้ฉะนั้นแล้วถ้ายุ้ยขายของคุณต้องเข้าใจว่ายุ้ยเป็นแบบนี้นะคะถ้ายังไงนะคะเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่แบบ อยากจะติดตามภู่หลานนะคะเข้าไปดูรีวิวในเฟซส่วนตัวของยุ้ยได้นะคะที่แก้มยุ้ยภู่หลานนะคะคือเมื่อก่อนเนี่ยในเพจอะยุ้ยอัพรีวิวเยอะมากนะคะเป็นหมื่นกว่าเคสเนี่ยเป็นหมื่นกว่ารีวิวแต่ลบออกไปหมดแล้วเพราะว่า Facebook มันปรับใหม่นะคะคือเขาไม่ให้โพสต์รีวิวในเพจเพราะว่ามันเหมือนเป็นละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของเขาอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้โพสต์ก็เลยไปโพสต์ในเฟซส่วนตัวนะคะ ในเพจเนี่ยก็จะอัดคลิปนะคะ อธิบายสินค้าทั่วไปนะคะแต่รีวิวจะอยู่ในเฟซส่วนตัวนะคะชื่อว่าเฟซแก้มยุ้ยภู่หลานไว้ติดตามนะคะหรืออยู่ในช่อง YouTube นะคะหมอยุ้ยภู่หลานนะคะเข้าไปติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะเหนื่อย <laughs> โอเคขอบคุณค่ะ นิยามของภู่หลานคือเป็นสูตรถ่ายพิษนะคะ สูตรถ่ายพิษไม่ใช่การถ่ายพิษถ่ายของเสียเฉพาะลำไส้ไม่ใช่ดีท็อกแบบนั้น แต่มันเป็นสูตรที่ล้างพิษถ่ายพิษคลีนหรือทำความสะอาดทั้งระบบร่างกายหัวจดเท้า ปรับระบบร่างกายทั้งหมดเลยทั้งตัวเราเลย ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาส่วนไหน ตัวเนี้ยมันจะไปเคลียร์ของเสีย